สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องชาวมมสผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบครับ เมื่อวันก่อนนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ โทรไปหาอาจารย์ที่โรงเรียนผม ว่ามีนักกิจกรรมอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกว่า วันนี้ผมยืนตรงนี้แล้วครับ วันนี้ผมในฐานะเยาวชนคนหนึ่งที่จะมาแสดงความรู้สึกของผมไปยังรัฐบาล ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ ตลอด หก ปีที่ผ่านมากับรัฐบาลเผด็จการ นับว่าสถานการณ์โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ เป็นสถานการณ์ครั้งใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความไร้น้ำยา ไร้ประสิทธิภาพ และแสดงออกถึงความล้มเหลว ในการแก้ไขปัญหาออกมามากที่สุด จริงไม่จริงครับ แน่นอนในเฟสแรกรัฐบาลอาจจะอ้างได้ว่าตัวเลขสาธารณสุขของเรามันดีมากๆ แต่จริงๆแล้วในเฟสที่สองด้านการเยียวยาและด้านเศรษฐกิจนะครับ ผมต้องบอกได้เลยว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง จริงไม่จริงครับ ไม่ต้องพูดถึงการเยียวยาหรอกครับ เพราะในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างนี้ รัฐบาลทรราชยังแบ่งเก้าอี้กันไม่ลงตัวเลย ใช่ไหมครับ ในเมื่อไม่ได้มาจากประชาชนก็ไม่ต้องเห็นหัวของประชาชนหรอกครับทางออกเดียวที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือเปลี่ยนรัฐบาลให้เป็นรัฐบาลของประชาชนโดยแท้จริงนะครับ โดยทางออกที่สวยงามที่สุดก็คือข้อเสนอของเราสี่ข้อในวันนี้ หนึ่ง ยุบสภา สอง ยุติบทบาทสว เพราะว่ายุบสภาอย่างเดียวไม่พอครับ เดี๋ยวสองร้อยห้าสิบคนมันโหวตให้ประยุทธ์ใหม่ครับ สาม แล้วเราต้องดำเนินการเลือกตั้งภายใต้กลไกรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เพราะเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยแท้จริงครับ ข้อสี่ แล้วเราจะร่วมกันสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนโดยแท้จริง และทันสมัยมากกว่าเดิม วันนี้เยาวชนอย่างผมแสดงจุดยืนแล้วครับ ผมอยากให้ทุกคนแสดงจุดยืนของเราร่วมกัน โดยการชูสามนิ้วขึ้นมาครับ และพูดตามผมนะครับ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ ขอบคุณครับ
ขอพบกับคนปราศัยคน ต่อไปเลยค่ะ ขอความร่วมมือนิดนึงนะคะ เชิญเข้ามาในลานสนามหญ้าเลยนะคะ
ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอใช้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ในฐานะนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่ง ซึ่งสิทธิในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยก็เป็นสิทธิที่ประชาชนทุกคนพึงได้รับเป็นปกติ แต่ไม่รู้ทำไมผู้มีอำนาจในประเทศนี้กลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดปกติไปซะงั้น วันนี้ วันนี้หัวข้อและประเด็นหลักที่เราจะมาพูดถึงนี่ก็คือ การสนับสนุนข้อเรียกร้องของเราที่เรียกร้องไปทั้งสี่ข้อ ซึ่งสี่ข้อนั้นก็เป็นหนทางในการนำประเทศของเราไปสู่สังคมแห่งประชาธิปไตย ทุกคนเบื่อกันหรือยังที่ต้องเห็นแฮชแท็ก save คนนั้น save คนนี้ ทั้งๆที่เขาออกมาแค่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง หรือแค่เขาออกมาเพียงเพราะเขาอยากจะบอกว่าเขาได้หมดศรัทธากับบางสิ่งลงไปแล้ว จู่ๆจากที่เขาได้คุกคามนักกิจกรรมทางการเมือง เขาก็ได้มันก็ใกล้ตัวเราเข้ามากขึ้น เป็นการคุกคามทั้งนิสิตนักศึกษา และล่าสุดที่เราได้ข่าวมานั่นก็คือการคุกคามเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งเท่านั้นเอง มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นพี่น้องเรา เมื่อไหร่มันจะเป็นเพื่อนเรา และเมื่อไหร่มันจะเป็นตัวเรา และสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อมีเจ้าหน้าที่มาถามหานักกิจกรรม นักเคลื่อนไหวว่าโรงเรียนนี้มันมีหรือเปล่า ช่วยเตือนเขาหน่อยได้ไหม มันทำให้เรางงและสงสัยว่าเขาทำทำไม เขาทำไปเพื่ออะไร และเกิดข้อสงสัยว่าแค่เด็กมัธยมปลายอย่างเรา คุณก็กลัวเราแล้วเหรอ เราโดนจำกัดในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง และเราไม่ได้โดนจำกัดแค่นั้นจากทางทางโรงเรียนหรือทางมหาวิทยาลัย โรงเรียนและมหาวิทยาลัยได้จำกัดเราแม้แต่สิ่งที่อยู่ใกล้ชิดเนื้อตัวร่างกายเรามากที่สุด นั่นก็คือเครื่องแบบที่เราใส่อยู่ในวันนี้ เราไม่ได้เลือกเองด้วยซ้ำว่าเราอยากจะใส่ชุดแบบนี้ พอหรือยังที่เราจะเห็นความเสงเคร่งของประเทศนี้ไปอีกนานแค่ไหน ประเทศที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย แต่มองไปกลับเป็นเผด็จการ ประเทศที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย แต่มองไปโครงสร้างกลับคล้ายกับระบบศักดินา ระบบศักดินาที่มองเห็นแค่ประชาชนอย่างเราๆเป็นแค่ช้าง ม้า วัว ควาย ในการใช้แรงงานและเสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับชนชั้นนำแค่นั้น ทั้งๆที่จริงแล้ว เราเป็นอำนาจ เราเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยแท้จริง การแบ่งชนชั้นที่เห็น การแบ่งชนชั้นที่เห็นได้ชัดแบบนี้ สิทธิก็ไม่เท่าเทียมกัน อย่าหวังว่าโอกาสมันจะเท่าเทียมกัน คนก็ตกงานมากขึ้น แต่ก็อย่าลืมไปว่าในวิกฤตแห่งนี้ คนตกงานก็ยังต้องกินข้าว คนตกงานแปลว่าจน คนจนแปลว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน แปลว่าไม่มีเงินซื้อข้าวกิน และไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ก็แปลว่าต้องตายไปในที่สุด รัฐสวัสดิการถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับระบบที่เรากำลังเจออยู่นี้ รัฐสวัสดิการควรเป็นเรื่องของสิทธิ ไม่ใช่เรื่องของบุญคุณ ไม่ใช่เรื่องของการสงเคราะห์ใดๆทั้งสิ้น สวัสดิการที่เราได้รับอยู่ในตอนนี้ ที่เห็นมันยัง work และหรือว่าใช้งานได้อยู่ ก็มีเพียงด้านของสาธารณสุขเท่านั้น เช่น สามสิบบาทรักษาทุกโรค โรงพยาบาลประจำตำบล หรือจะเป็นบัตรทอง ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมด ไม่ใช่นโยบายของรัฐบาลประยุทธ์เลยแม้แต่ข้อเดียว ลองคิดดูดีๆนะคะว่าถ้าสมมติประเทศของเราหรือรัฐของเราเนี่ยมีสวัสดิการที่ดีในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา เราจะไม่ต้องดิ้นรนจากบ้านเกิด เพื่อมาเรียนที่ต่างจังหวัด เราจะไม่ต้องได้ยินคำว่าเรียนฟรี ทั้งๆที่เราจ่ายเงินเป็นหมื่น ในด้านของการขนส่งสาธารณะ เราก็จะได้นั่งรถขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพ และราคาที่ต้องถึงได้ในทุกๆชนชั้น ตั้งแต่ชนชั้นสูงสุดจนถึงชั้นรากหญ้าอย่างพวกเรา และสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะบอกว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมาก และมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าหากคุณที่เราเรียกร้องไปได้ตอบสนองข้อเรียกร้องทั้งสี่ข้อที่เราได้เสนอไป และก็สุดท้ายก็อยากบอกทุกคนในที่นี้นะคะว่าเราทุกคนเป็นประชาชนคนไทย เสียงของเรามีความหมาย และออกมาแสดงจุดยืนเถอะ ออกมาแสดงให้เขาเห็นว่าเราจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องผู้ปราศัยด้วยนะคะ ขอขอเชิญร่วมผู้ร่วมรับชมผู้ปราศัยคนต่อไปค่ะ
นิสิตทั้งหลายเอ้ย มวสเอ้ย ประชาชนผู้ใฝ่หาประชาธิปไตยทั้งหลายเอ้ย พวกคุณมาทำไมกันที่นี่รู้กันอยู่ใช่ไหม มาเพื่อสรรหาความยุติธรรมใช่หรือไม่ มาเพื่อสรรหาประชาธิปไตยใช่หรือไม่ และสุดท้าย มาเพื่อขับไล่เผด็จการออกจากประเทศใช่หรือไม่ ถ้าใช่ คุณก็มาถูกที่แล้วครับณตอนนี้ พวกคุณ จะทนไปอีกได้หรือไม่ เปิดหูเปิดตาออกมาเสียเถิด อย่าอยู่แต่ในกะลาที่เผด็จการผู้นี้ได้สร้างมันขึ้นมาอีกเลย ผมในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่ รวมถึงทุกๆท่านที่อยู่ในนี้ และรวมถึงทุกๆท่านที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่นี้ด้วย อยากจะขอออกมาเรียกร้องข้อเสนอสี่ข้อที่ทำได้ง่ายมากๆดังนี้เหมือนกับที่ผู้ปราศัยสองท่าน ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่ง ยุบสภาเสียเถิด สอง ยุติบทบาทของสวทั้งหมด หรืออยากให้มันกลับมาเลือกเผด็จการคนนี้เอง จัดการเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ เพราะเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนเพื่อประชาชนโดยแท้จริง สี่ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อไม่ให้ไอ้ผู้คนก่อนหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาร่างมันอีกเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกมันเองและสืบทอดอำนาจพวกมัน ถามจริงๆเถอะครับ พวกท่านกลัวอำนาจหลุดมือไปท่านกลัวจริงๆหรือ กลัวไม่มีแผ่นดินจะกลบหน้าเหมือนเผด็จคนเผด็จการคนก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าท่านกลัวก็จงทำตามข้อเรียกร้องของเราเสียเถิด ออกมายอมรับผิดในสิ่งที่พวกท่านกระทำ โดยเฉพาะ การใช้ภาษีของประชาชนอย่างฟุ่มเฟือยและไม่เกิดประโยชน์ ท่านอาจจะบอกว่าเงินภาษีพวกนี้ ได้กลายเป็นสวัสดิการรัฐได้กลายเป็นสาธารณูปโภคให้แก่ผู้คนไปแล้ว ผมถามเถอะว่าเงินภาษีพวกนี้ได้กลายเป็นสวัสดิการและสาธารณูปโภคสำหรับคนที่จำเป็นต้องเยียวยาจริงๆและมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันไอ้เงินเยียวยาโควิดเนี่ย มันไปถึงคนตายด้วยครับ แค่อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้เงินพวกนี้ มันหายไปไหน เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน สัญญา <laughs> เรารู้ดีครับว่ามันคืออะไร แต่เผด็จการผู้นี้คงจะลืมไปเสียแล้วว่ามันคืออะไรพ่อแม่งหลงอยู่แต่ในอำนาจไงครับ เวลาก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งเช่นกันที่สำคัญที่จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นจางหายไป ทุกคนอาจจะเคยได้ยินครับว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง ประโยคนี้ คงใช้ไม่ได้นะครับกับปากท้องของประชาชน เพราะพวกเรารอมาเกือบครึ่งทศวรรษแล้วครับหรือมันเกินมาแล้วก็ไม่รู้ จริงไหม พูดตรงๆนะครับ ประชาชนจะตายหาอยู่แล้วครับผม มันจะตายกันหมดแล้วครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี้ ที่อยู่ทางบ้านและทุกๆคน ตระหนักถึงความเป็นประชาธิปไตยบนแผ่นดินนี้เพราะอำนาจอธิปไตยทั้งหมดเป็นของประชาชน อยากให้ฝันในสิ่งที่ฝัน ก่อนที่เวลาเหล่านั้นจะหมดลง ทุกคนครับ พร้อมแล้วหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ให้ทัดเทียมเหล่าอารยประเทศทั่วโลกเปลี่ยนจากคำว่ากำลังพัฒนาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว มีทั้งความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืน ให้มันจบที่รุ่นพวกเราเถอะครับ อย่าให้ลูกให้หลานของพวกเราต้องมาเหนื่อยแบบพวกเรา ที่จะออกมาต้อง มาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเหมือนพวกเราอีกเลย มาร่วมกันเถอะครับ เพื่ออนาคตที่สดใส ทั้งของพวกเราทั้งของลูกหลานของเราและคนรุ่นต่อๆไป ขอบคุณครับ